บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนจะเป็นเนื้อด้วยป่ะ
ใช่
ร้อยยี่สิบบาท
ง่ายๆเลยมาพอภาพเนี้ยเห็นได้เนี้ยหลายทีแล้วเขาบอกเป็นลิปอายไหม
เนื้อส่วนที่ดีที่สุดอันหนึ่งของวัว
ขั้นตอนแรกทำไงครับ
ชำระเงินก่อนแล้วเอาบัตรคิวไปเสียบแล้วแจ้งเส้นค่ะ
อ่ะเราทำตามจริงเลยอ่ะ
อ่ะมาผมจ่ายเลยเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบบาทต่อท่าน
อ่ะสี่คนสี่ร้อยแปดสิบ
บอกชื่อร้านก่อนนะครับนี่คือร้านจีบจุกก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่
ซึ่งร้านอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป๊ะๆเลย
บนถนนพหลโยธิน
เสียบบัตรคิวแล้วแจ้งเส้นได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเสียบบัตรคิวแจ้งเส้น
แล้วทางร้านจะเป็นคนลวกเส้นให้
ใช่ค่ะเราลวกเส้นให้วัตถุดิบลูกค้าเดินตักเอง
มีเส้นอะไรให้เลือกบ้างครับ
จะมีเส้นเล็กวุ้นเส้นหมี่ขาวเส้นใหญ่ค่ะแล้วก็เป็นบะหมี่เหลือง
โอเคครับมีบะหมี่เหลือง
เราสั่งเกาเหลาได้ไหมครับ
ชามแรกเราจะให้เป็นเส้นก่อนค่ะลูกค้าชามต่อไปแล้วแต่ลูกค้าค่ะ
เปิดมาขอให้กินเส้นสักนิดนึงแต่ keyword อยู่ที่ว่าชามต่อไปคือตอนที่ผมดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะผมเข้าใจว่าหนึ่งชามคุณตักเท่าไหร่ก็ได้ทีเดียวจบมีชามที่สองได้มีชามที่สามได้ถูกไหมฮะ
ใช่
กี่ชามก็ได้หรอ
กี่ชามก็ได้กี่ชามก็ได้
อันอันนี้ผมสั่งเป็นแห้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าของผมจะเอาเป็นน้ำล่ะครับ
ก็คือให้ลูกค้าไปตักน้ำซุปเอาเอง
น้ำซุปอยู่นู่นโอเคครับ
station แรกที่เราจะเห็นนะครับมีเต้าหู้เนื้อปลามีเกี๊ยวปลามีเป็นเหมือนลูกชิ้นแคะเป็นเนื้อปลาผสมกับเต้าหู้
ตอนแรกคือว่าบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเครื่องจะไม่เยอะนี่เครื่องเยอะนะ
อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นหมูป่ะ
น่าจะหมู
เอ็นลูกชิ้นเอ็นหมูกับลูกชิ้นหมูธรรมดาและนี่คืออะไรหมูสไลด์หรอ ว้าว
นอกจากหมูสไลด์ก็อันนี้น่าจะเป็นหมูหมักป่ะ
ใช่หมูหมัก
สนุกแล้วว่ะร้อยยี่สิบบาท
อยากให้มีร้านนี้ในในออฟฟิศมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็ดีนะ
อันนี้เป็นเนื้อสไลด์ป่ะเนื้อสไลด์ลูกที่ลวกแล้วแล้วส่วนอันนั้นนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหมัก
เนื้อหมักดูดี
แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อด้วย
ใน part ของเครื่องในก็มีม้ามครับ
แล้วมีแดดไหม
เป็นลูกกำพร้า มีม้ามอันนี้ไม่มีแดด
เอาล่ะบันเทิงจุดเนี้ยบันเทิง
แต่มีแม่พี่คัดมานี่สนุกเหมือนกันนะเหมือนได้ทำก๋วยเตี๋ยวด้วย
อยากส่งแม่มาอยู่ที่เนี่ยความฝันของแม่ผมคืออยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยากทำร้านอย่างนี้ให้แม่แม่ไม่ต้องแบบยืนเฮอย่างเดียว
ผมจะไม่ทำมันหล่นลงไปนะไม่ต้องห่วง
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะฮะคือเนื้อหมูไม่ให้ลวกเองเพราะว่าเดี๋ยวกลัวหูดับลวกให้สุกๆดีกว่าแต่เนื้อวัวนี่ไม่ต้องห่วงความดิบอะไรแล้วแต่คุณเลยผมเหลือบไปเห็นมันมีนี่พี่แนท
เลือดใช่ไหม
เลือดแบบ
โอ้
เลือดไว้ทำแบบ
น้ำตก
ยากเหมือนกันนะครับ <laughs> ยากใช่ไหมฮะ
ไม่ยากนะ ทำไมคุณถึงคิดว่ามันยากอ่ะ
ผมกลัวแบบเทลงมาปุ๊บพอมันร้อนโดนมือปุ๊บโอ๊ย
แจ๋วอันนี้คือ
ดูดีนะ
ร้อยยี่สิบคือได้อย่างนี้คือแจ๋วแล้ว
ถ้าคนกินหมูผมว่าอาจจะต้องทานประมาณสักสองชามขึ้นไปอาจจะรู้สึกคุ้มแต่ถ้าคนกินเนื้อเนี่ยเนื้อมันแบบราคาแพงกว่าเนาะเนื้อดีๆแบบนี้มันแบบหากินยาก
เราไปทางไหนก่อนเนื้อก่อนหมูก่อนหรือลูกชิ้น
เอาหมูได้
หมูก่อนอ่ะเอาหมูอะไรดี
หมูหมัก
หมูหมักนะ
หมูอร่อยนะหมูอร่อยเลย
น้ำซุปเอาเรื่องเหมือนกันนะ
อืมผมว่าจะเป็นเพราะว่าคนเขาต้มเยอะไหมพอต้มปริมาณมากน้ำมัน
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
มันเลยแบบเข้มข้น
นี่ผมกินหมูสไลด์
เป็นไง
สุกแบบสุกดีเลยแต่ว่าก็จะแข็งหน่อย
ถ้าให้เลือกระหว่างหมูหมักกับหมูสไลด์ผมไปหมูสไลด์
เออผมก็ไปหมูสไลด์ร้านนี้นะรู้สึกว่ามันบางแล้วมันแบบรสเนื้อหมูมันอร่อยดีอะหมูหมักรู้สึกว่ามันรสหมูมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไปที่เนื้อหน่อยไหม
หมายถึงเนื้อลวก
ใช่
มันคือเนื้อส่วนไหนมันเด้งๆเหมือนกันนะเนี่ยมันคือริบอายเหรอ
ริบอายนุ่มเลยเนาะ
เนื้อคือผ่านเลย
ตอนที่เราหยิบขึ้นมาเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมันไม่เยอะมันไม่ใช่แบบมันเป็นเส้นสีขาวขึ้นมาขนาดนั้นคือมันส ทรกแบบกำลังสวยเลยอ่ะ
มันจะมีเนื้ออยู่ที่มันอยู่ใน
เนื้อหมัก
บาร์เนื้อเนื้อหมักมันจะเหมือนเนื้อเอ็นหรือเนื้ออะไรเงี้ย
น้ำหมัก แบบเหมือนเนื้อราดหน้าเนื้ออะไรเงี้ย
น่าจะเป็นเนื้อตัวเดียวกับที่เราเอามาลวกเพียงแต่ว่าอันนี้คือเขาทำ well done มาให้เลย
ก็จะเคี้ยวๆหน่อยกับอีกอันนึงก็คือเนื้อที่ให้มาคือเนื้อเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยจะ feel แบบเคี้ยวนิดนึงนะไม่ได้ถึงกับละลายหมดเป็นแบบ feel ประมาณขาหมูแต่กินมาโดยรวมทั้งหมดที่โดดเด่นเลยคือไอตัวเนื้อสไลด์ที่เราลวกกันสามวิอันนั้นคือที่สุด
ลูกชิ้นคะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานบุฟเฟ่ต์
เนื้อปลาก็เหมือนกัน
ตับหมูสุกครับสุกแบบ well done นะครับ
ร้อยยี่สิบบุฟเฟ่คุ้มจริง
เส้นบะหมี่พี่ชอบไหมฮะ
กลางๆครับด้วยความที่ว่าเขาลวกทิ้งไว้ก็เลยจะนุ่มไปหน่อยสำหรับส่วนตัวแต่เส้นบะหมี่อ่ะคุณภาพดีนะไม่ใช่บะหมี่แบบแป้งแล้วเอาไปย้อมสีอ่ะอันนี้มีไข่อยู่ในนั้นมากน้อยเนี่ยผมไม่แน่ใจ
ปกติก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่บางที่อ่ะเขาจะไม่มีบะหมี่ไข่นะเพื่อทำคอร์สให้มันได้มากขึ้น
ใช่
ที่นี่มี
รวมแล้วดีแบบอยากให้มีในเมืองอ่ะ
ขนาดเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาบะหมี่มาให้ชิมชามเดียวสิ่งนี้คือจีบจุกบะหมี่โคตรยักษ์ครับ
กี่บาทครับเฮีย
ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทบะหมี่สี่สิบห้าก้อนครับชามนี้แต่ว่าเราจะมีใหญ่กว่านี้นะจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ยักษ์
นี่ยังไม่ใหญ่หรอครับ
ยังครับมันจะพูนขึ้นมาเลย
อันนี้ใหญ่แล้วครับเฮีย
เฮียไปหาจานใหญ่ขนาดนี้มาจากไหนครับ
อันนี้สั่งซื้อพิเศษเลยครับต้องสั่งเขาทำ
เพราะปกติเวลาเราไปเจอกะเพราถาดหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นถาดซึ่งเราเข้าใจได้ว่าซื้อถาดมาแต่อันนี้มันดูเป็นจานแบบเมลามีนสวย
ๆใช่ขนาดยี่สิบสี่นิ้ว
สี่สิบห้าก้อน
สี่สิบห้าก้อนเกี๊ยวยี่สิบตัว
เกี๊ยวยี่สิบตัวหมูแดงเท่าไหร่
หมูแดงหกร้อยกรัมครับ
หกร้อยกรัม
เฮียชื่ออะไรนะครับ
เช้งครับผม
เฮียเช้งหมูแดงเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบย่างซะด้วยสิ
เป็นหมูแดงย่างอบควันไฟครับ
ตอนแรกเข้าใจเป็นหมูแดงแบบ
ต้มๆ
ต้มๆสีสีไม่ใช่นะ
นี่สันคอหมูแล้วเราก็มาสไลด์บางให้มันเป็นเหมือนกับคล้ายๆเบคอน
ลองเลยดีกว่า
ชิมเลยดีกว่าครับนี่น้ำซอสราดอยู่นี่นะครับ
มีซอสราดมาให้ด้วย
จานนี้กินประมาณ แปดถึงสิบ คนคนละห้าสิบบาทก็เหมือนกินบะหมี่ทั่วไปสิบคนก็คนละห้าสิบห้าบาทบะหมี่เกี๊ยวก็ห้าสิบห้าบาทอยู่แล้ว
ได้ประสบการณ์เพิ่มเฉยๆ
เออมามามา
ลอง
น้ำหมูแดง
ได้นะ
น้ำราดดีขอโทษมันหวานครับ
เฮียเขาบอกอยู่ว่าถ้าชอบหวานอันนี้เลยครับ ไส้เกี๊ยวปรุงรสอร่อยดีครับ
เฮียเช้งครับสูตรพวกนี้ครับเฮียเอามาจากไหนครับทั้งเกี๊ยวทั้งหมูแดงทำเนี่ยครับ
แฟนครับทุกอย่างหลังบ้านเลยมีทั้งสูตรหมักพวกนี้แล้วก็ซอสกะเพราน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่ของเขาเลยผมก็ยังไม่รู้นะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮียเช้งทำอะไรก่อนนะครับระหว่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุฟเฟ่หรือว่าทำอันนี้ก่อน
อันนี้ทำอันดับแรกเลยผมทำเป็นจีบจุกหมูกับจีบจุกกุ้งก็คือขนมจีบหมูกับขนมจีบกุ้งทำตอนล็อกดาวน์โควิดทำอยู่หลังบ้านแล้วก็มาเสริมด้วยบะหมี่นี่ก็จะทำเป็นบะหมี่ก่อนเพราะชื่อร้านแรกๆก็คือจีบจุกบะหมี่ยักษ์แล้วก็มาทำบุฟเฟ่ที่หลัง
แต่บุฟเฟ่ตอนแรกเริ่มต้นกี่บาทอะเฮีย
บุฟเฟ่ร้อยบาท
โหดมากเลยอะเนื้อมันมีส่วนอะไรบ้างที่ใช้อยู่อะ
เป็นเนื้อสดเราก็จะเป็นริบอายสดกับใบพายเราจะสลับกันที่เป็นเนื้อหมกนะครับแต่ว่าวันนี้ใบพายหมดก็เลยมีแต่ริบอาย
แล้วตัวที่ลวกอยู่แล้วเนื้อเป็นเนื้อ
ลวกอยู่แล้วก็คือเนื้อใบพายถ้าเป็นเนื้อชิ้นจะเป็นเนื้อสันคอก็มีสบายนางแมงกะพรุนแล้วก็เพิ่งจะเพิ่มม้ามไส้เอ็นเพราะว่าเรากำลังจะทำหม้อไฟ
กำลังจะทำนี่คือทำมาหรือยังนะครับ
คิดได้สองวันแล้ว
โอเคอ่ะคิดมาพอดีหม้อไฟคือบุฟเฟ่ต์เหรอเฮีย
อ่าไม่ใช่บุฟเฟ่ครับจะเป็น à la carte จะเป็นแบบจานเราก็จะมีจานน้องยักษ์พี่ยักษ์
อ่าเป็นหม้อไฟ
เป็นหม้อไฟ
ซึ่งมีให้ลองไหมครับ
มีครับเตรียมไว้ให้วันนี้เพราะว่า test สูตรพอดีแต่มันยังไม่ครบสูตรนะเพราะว่ามันจะมีแค่ ribeye อย่างเดียวเครื่องในนี่ผมจะต้มมาให้แล้วแต่ว่าเนื้อนี่ลวกเองชาบูผสมเนื้อตุ๋นหม้อไฟ
แจ๋ว
อ่าเราจะเล่นประมาณนั้น
สงสัยแล้วร้านเอากำไรตรงไหน คือมันไม่ได้แพงบะหมี่แบบสี่สิบห้าก้อนสี่สิบห้าก้อนนี่คุณกินบะหมี่กันคนละเขาบอกว่าสิบคนเนี่ยคุณกินบะหมี่คนละสี่ก้อนเลยเหรอวะ
ไม่ถึง
ผมว่าคนละคนกินบะหมี่คนละสองก้อนปะเพราะฉะนั้นผมว่านี้มันกินได้เกือบมันต้องสิบคนอัพอะ
คอมโบที่ดีคืออะไรป่ะถ้าอยู่หม้อไฟมีอันนี้บวกหม้อไฟน่าจะลงตัว
กะเพราขอบหมูแดงย่างอบควันไฟ
อันนี้พี่โค้ชสั่งมา
คือคำว่าขอบหมูแดงอ่ะมันรั่ว
ฟังแล้วไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
ใช่ครับ
ตอนแรกเห็นเมนูนี้รู้สึกว่าน่าสนใจก่อนแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นร้านสตรีทฟู้ดในเมืองไทยจะชอบใช้หมูแดงแบบต้มและทาสีกันเราก็เลยคิดว่าเอ้ยก็อาจจะไม่น่าสนใจแต่หลังจากที่เราเห็นหมูแดงจากบะหมี่โคตรยักษ์เมื่อกี้
โคตรยักษ์เมื่อกี้หมดไปแล้ว
เราพบว่าหมูแดงที่นี่ดีใช้ได้ก็เลยลองสั่งอันนี้มาซึ่งเป็นอย่างไรครับ
ผ่าน
ส่วนนี้ก็คือหมูแดงชิ้นที่เราเอามาตัดใส่ในบะหมี่ขอบขอบมันจะแข็งถ้าใส่ไปในบะหมี่มันจะแข็งมันจะกระด้างปากก็เลยเอามาตัดเป็นนี่แล้วก็มาทำกะเพราก็เป็นกะเพราขอบหมูแดงเพราะเครื่องเทศอ่ะจะลงมาอยู่ในนี้หมดเลย
อร่อยสายหวานถูกใจสิ่งนี้
ใครๆก็ผัดได้เหมือนเหมือนกันหมดเพราะว่าใช้ซอสจุกกะเพราซอสสำเร็จเอ่อรวนเนื้อสัตว์ใส่ซอสสองสามช้อนใส่กะเพราจบแล้วแค่นั้นเลย
ซึ่งซอสที่ว่านี่มีขายเป็นขวดๆด้วยหรือเปล่า
มีครับผมกำลังจะเริ่มทำขายเหมือนกัน
แสดงว่าสำหรับคนที่ขี้เกียจตวงว่าใส่ซีอิ๊วเท่าไหร่น้ำปลาเท่าไหร่ก็คืออันนี้เหยาะทีเดียว
ใช่
ผมว่าจานนี้ดีถ้าคนชอบกินกะเพราถ้าอยากลองเนื้อแบบสัตว์ใหม่ๆลองอันนี้ดูอร่อยดีหวานหวาน
feel คล้ายๆกะเพราคอหมูย่างเนาะ
เออเนื้อมันแบบมีรสหวานกับรสเครื่องเทศเยอะจากตัวหมูแดงอยู่แล้วอะ
ก็ที่ร้านก็จะมีกะเพราหลายหลายเนื้อสัตว์หลายอย่างอยู่กะเพรามีทั้งขอบหมูแดงหมูสับเนื้อสับเครื่องในไก่ไก่เป็ดหมูป่า
นี่คือทำกะเพราได้หมดเลยเหรอครับ
ได้หมดทุกอย่างครับ
แล้วคือตอนแรกเห็นว่ามีเนื้อ part ของเนื้อเยอะอยู่แล้วคิดว่าเฮ้ยกะเพราเนื้อคงได้ทุกส่วนก็โอเคแล้วแต่นี่มีไก่ด้วย
มีไก่ด้วย
เป็ดด้วย
มีหมูป่าด้วย
ด้วย
อันนี้จีบจุกกุ้งครับ
อันนี้จานเท่าไหร่อะเฮีย
หมูห้าสิบบาทกุ้งหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งกุ้งก็มาเป็นตัวเนาะ
เราจะทำเป็นตัวอย่างนี้เลยจีบจุกหมูก็คือเราปั้นจีบลูกใหญ่มากถ้ากินคำเดียวก็เต็มปากเลย
ผมไปกุ้งเลยได้ไหม อืม
รสชาติแบบคล้ายๆทางแบบฮ่องกงนะแต่เบี้ยวไปแบบทางหวานนิดนึงอะ
ไส้หมูตรงนี้ครับมันคือไส้เดียวกับที่ทำเกี๊ยวตะกี้
ใช่ครับปั้นคนละแบบส่วนน้ำซอสไม่ใช่จี้โฉนะครับนี่ก็สูตรหลังบ้าน
ใช่ไหมครับผสมนู่นผสมนี่
ผสมใช่ครับเพราะว่าจี้โฉกลิ่นมันจะแรงมากผมไม่ชอบผมก็เลยบอกเขาว่าไม่เอาเนื้อเป็นไงครับพอได้
ดีเลยครับ
ดีเลยครับเฮีย
แจ๋วมากเลยครับ
บางทีต้องรู้วิธีการทิมตอนทำหมูต้องบางทีต้องไปบอกตอนลวกอ่ะบางคนก็ลวกนานเกินไปก็ต้องบอกให้จุ่มแค่สี่ห้าทีพอแล้วเอาขึ้นมาเท เพราะเราต้องเทน้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ใช่
มันก็จะสุกขึ้นไปอีกถ้าบางคนที่แบบโอ้โหเขย่าจนสุกเลยพอมาเทอุ้ยทำไมเนื้อเหนียวจังกินสุกมันก็เหนียวอยู่แล้วเนื้อ
สุกขึ้นไปอีก
ต้องกินนิดเดียวต้องลวกแป๊บเดียว
ฝากร้านก่อนเลยครับเฮียร้านนี้อ่ะอยู่ตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิตบนถนนพหลโยธินหรือวิภาวดีนะครับแบบตรงข้ามเลย
เลยตลาดไทยมาหนึ่งกิโลเมตรนะครับอยู่ตรงหมอเสงสำนักงานใหญ่เลย
อ๋อเออหาง่ายๆหาป้ายหมอเสงถ้าเป็นหมอเซงจะอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ <laughs> จะ
เป็นหมอแบบ
โลโก้จะเป็นแบบ
เปิดปิดกี่โมงให้เฮีย
เปิดแปดโมงครึ่งบุฟเฟ่ปิดบ่ายสามบะหมี่กับกะเพราปิดสี่โมงเย็นหยุดทุกวันพฤหัส
อ๋อแสดงว่าถ้าใครมาเย็นๆค่ำๆก็คือไม่มีให้กินแล้ว
ไม่มีครับ
โอ้
ขายแค่ตอนกลางวันกับตอนเช้า
ทรงเหมือนร้านขายดีๆแถวแบบตลาดน้อย
อ่าอ่าอ่าใช่สี่โมงปิดแล้ว
เออ
และเดือนเดือนหน้าจะเปิดสาขาที่คลองสี่อยู่ตรงติดกับมาร์เก็ตวิลเลจก่อนข้ามสะพานคลองสี่ที่รังสิตทางนั้นก็จะจะเป็นเส้นผ่านใครจะไปเที่ยวนครนายกก็ค่อยแวะจุกก่อนค่อยไป
หรือใครมาจากฝั่งแบบอยุธยาสายเหนือสายอีสานเนี่ยขากลับคุณผ่านอยู่แล้วคุณแวะเลยฝั่งตรงข้ามธรรมศาสตร์ถ้ามาช่วงแบบก่อนสามโมง
เออ
มาลองชิมกันดู
ติดถนนใหญ่ด้วยจอดรถสะดวกสบาย
ยอดเยี่ยม
เออแต่ที่จอดเยอะแบบเยอะเยอะ
เมื่อกี้ผมเห็นมีเขียนอยู่บนบอร์ดครับบอกว่าบุฟเฟ่ไอศครีมสิบห้าบาทต่อหนึ่งท่านด้วย
ใช่ครับไอศครีมหนึ่งโคนแล้วแต่จะตักไอติมเลยกินไอติมหมดโคนอยู่ตักเพิ่มได้
เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
สายหวานได้ยินยังใจสั่นเลยนะ
เอาลืมลืมบอกไปว่ามี challenge กินหมดกินฟรีบะหมี่พี่ยักษ์
ใหญ่กว่าชามเมื่อกี้เหรอครับ
กินฟรี เล็กกว่าชามเมื่อกี้นี้ครับชามเมื่อกี้นี้คือโคตรยักษ์สี่สิบห้าก้อนอันนี้พี่ยักษ์แค่สิบแปดก้อน
ต้องกินหมดภายในเวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่จำกัดเวลาครับสำหรับบะหมี่พี่ยักษ์ไม่จำกัดเวลากินหมดกินฟรี
ผมว่าเฮียมีเวลาสักหน่อยก็ดีครับภายในสองชั่วโมงก็ได้
เออมีเวลาจะเป็นกะเพราพี่ยักษ์
เท่าไหร่เฮีย
สิบสามนาที
ชามประมาณเท่าไหร่ครับ
กิโลครึ่งเท่ากับบะหมี่กินฟรีเหมือนกันแต่สงสัยไหมทำไมกะเพราจับเวลาบะหมี่ไม่จับเวลา
ทำไมเฮีย
ข้าวกินง่ายกว่าบะหมี่บะหมี่เราทางเราก็เลยไม่จับเวลา
แต่ถ้าแพ้ก็จ่ายตังค์นะไม่เป็นไรหรอก
ครับผมแล้วก็
ก็สองร้อยสี่สิบเก้าบาท
ผมเสนอแล้วกันเฮียสองชั่วโมงหยวนหยวนเจอกันตรงกลาง
โอ้ไม่ต้องแล้วครับเอาเต็มที่เลยจะปิดร้านเลยท้าชนคนกินจุอยู่แล้ว
อ่ะอันนี้คือตัวหม้อไฟที่เฮียบอกนะฮะจะบอกว่ามีสองแบบนะแบบหนึ่งน้ำกับสองน้ำซึ่งอันนี้คือน้ำวันที่เฮียกำลัง test ให้เราอยู่นะเฮียนะแต่วันจริงๆเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูก่อนนี่คือตอนขายจริงละเฮียพัฒนาสูตรไปละ
มันจะเป็นน้ำใสกับน้ำน้ำตก
อ่าน้ำใสน้ำตกวันขายจะขายราคาเท่าไหร่เฮีย
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ฝากฝากใครมากินบอกด้วยนะร้อยห้าสิบบาท
ชุดเล็กนี่เป็นชุดน้องยักษ์ร้อยห้าสิบ แล้วจะมีชุดพี่ยักษ์ก็คงจะเหมือนกับบะหมี่
แต่หน้าตาจะประมาณนี้ซึ่งสำหรับผมร้อยห้าสิบถ้าเฮียวันวันขายจริงประมาณนี้สอบผ่าน